ล่าสัตว์ กีล่าสัตว์ หาเคพัน หาเคพันก็รู้ถ้าเรากับข่าวรู้ก็เรากับข่าว ปัญหาวัวปัญหาควายเมาที่ล่าสัตว์เมาที่ล่าสัตว์ หาเคพัน
ไหนเต้นหน่อยตันเต้นแล้ว
หาเคพันก็รู้ก็เรากับข่าวรู้ก็เรากับข่าวปัญหาควรปัญหาควาย
<laughs> อ่ะเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าใช่กัน <laughs> เออ เอ้ย
เก้าเก้าเก้า เด็กอาบน้ำในคลอง ปลาแต่หมึกในคลองถ้ามีคอแต่หาปูปลา
โอ้พอแล้ว <laughs> ไปดีกว่ากินข้าวแล้วเอา
น้ำในคลอง
ไป
ปลา
เลอะไหม
เลอะไหมไม่เอาไม่เอาลุกขึ้นเลยพอก่อนแล้ว
Ready go.